รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เจาะลึกทั่วไทย Tonight สวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง 19 นะคะ คุณผู้ฟังทาง FM 98.5 ค่ะ เจาะลึกทั่วไทย Tonight นะคะ ประจำค่ำคืนนี้นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ 31 สิงหาคม 2560 นะคะ แล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ผ่านทาง Facebook Live นะคะ Spring Radio ด้วยค่ะ
ครับเอาละครับ รับชมพวกเราสองคนได้ผ่านทางทีวีดิจิทัลช่อง 19 ผ่านทาง FM 98.5 MHz SpringRadio และผ่านทาง Facebook Live ของ Spring Radio เช่นกันนะครับดังนั้นไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้
ไลฟ์สด ค่ะ
เราถึงกันเสมอนะครับด้วยความเคารพ
ค่ะ สามารถสื่อข้อความส่งข้อความนะคะ ที่จะติดต่อกับเราสองคนได้เหมือนกันนะคะ ทาง LINE นะคะ Spring Radio ค่ะ
เราจะเปิดรายการค่ำคืนนี้ด้วยเรื่องที่ท้าทายศรัทธาของผู้คนเหลือเกิน
แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องทำบุญนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้ามีอะไรมาประเด็นสักนิดหนึ่งโอ้โห มันโดนอ่ะ มันจี๊ดอ่ะ
เราจะหยิบเอาเรื่องที่มันกระทบศรัทธาของผู้คน เรื่องที่ทำให้ผู้คนทำบุญไปก็มีคำถามไปขึ้นมาเป็นประเด็นนำรายการ
ค่ะ
เอากันอย่างนี้
ประเด็นคือ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้เรื่องผ้ายันเลสเตอร์ซิตี้แล้วใช่ไหมครับผ้ายันเลสเตอร์ซิตี้
เจ้าคุณธงชัย
ผ้ายัน win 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 ผ้ายันแพ้ไม่เป็น
ค่ะ
ของเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร
ดังมาก
ผมไม่เขย่าขวดแล้วนะฮะรู้แล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้มีคู่แข่งครับ
ค่ะ
เป็น
ผ้ายัน
ลิเวอร์พูลมีสองแบบให้เลือกแบบที่หนึ่งถ้าเป็นผ้ายันลิเวอร์พูลขายผืนละ
100 บาท
ถ้าเป็นเสื้อยืด
เสื้อยัน
เสื้อยันลิเวอร์พูล
199จะ
เสื้อยันลิเวอร์พูล199
ใช่มีให้เลือกนะ อยากจะได้เป็นผ้ายันไว้พกหรือจะใส่เสื้อยันนะคะ ใส่แล้วแคล้วคลาดนะคะ199
วัดที่ปั๊มผ้ายันเสื้อยันลิเวอร์พูลออกมาขายก็คือวัดไผ่หมูขวิดอยู่ที่วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง จังหวัดอ่างทองค่ะ
พระครูวิรุณธรรมาภิรักษ์เจ้าอาวาสบอกว่ายังขาดปัจจัยในการไปสร้างโบสถ์ดังนั้นจึง
จัดทำ
มีไอเดียที่จะทำผ้ายันเสื้อยันลิเวอร์พูลขายระดมทุนคำถามก็คือไอเดียนี้เอามาจากไหนมาได้อย่างไรไอเดียนี้คิดได้อย่างไร
ก็เจ้าคุณธงชัยยังมีผ้ายันเลสเตอร์เลย และประสบความสำเร็จแล้วก็ราคานี่เคยไต่ไปถึงหลักแสน
พระครูวิรุณธรรมาภิรักษ์เจ้าวาดวัดไผ่หมูผิดก็บอกว่าโดยตัวของพระเองนั้นเป็นแฟนบอลเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ดูบอลได้เหรอ
เป็นแฟนเหนียวแน่นเป็นแฟนรุ่น ดึกดำบรรพ์ทีเดียวเป็นแฟนรุ่นที่ทันยุคที่
อืม
ศูนย์หน้าชื่อเอียนลัชไอ้หนวดหิน
นานยังคะ
นาน
เหรอคะเก่าขนาดไหนคะ
ไอ้หนวดหินเก่ามากก็แล้วกันนะฮะ อดีตศูนย์หน้าคนหนึ่งของลิเวอร์พูลชื่อเอียนลัชฉายาคือไอ้หนวดหิน
อืม
เป็นนักเตะชาวสกอต
ค่ะ
พระครูเจ้าอาวาสวัดไผ่หมูขวิดเป็นแฟนบอลตั้งแต่ยุคเอียนลัชยังดัง
อืม
ประทับใจชื่นชอบเอียนลัชมาก
ค่ะ
ประกอบกับไปได้ผ้ายันเลสเตอร์มาผืนหนึ่ง
อ๋อของเจ้าคุณธงชัย
ในบัดดลก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที
เกิดแรงบันดาลใจ
เมื่อมีผ้ายันเลสเตอร์ได้ทำไมจะมีผ้ายันลิเวอร์พูลไม่ได้
ลิเวอร์พูลไม่ได้
เป็นสองแรงบวก
ก็เลย เป็นที่มา
จึงกลายเป็นผ้ายันและเสื้อยันลิเวอร์พูล
แต่ที่สำคัญผ้ายันลิเวอร์พูลกับเสื้อยันลิเวอร์พูลเนี่ยทำเพื่อเป็นการกุศลนะคะนำเงินไปสร้างโบสถ์นะคะของวัดค่ะที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
ครับ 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 คำถามก็คือ
เกิดคำถามสนั่นหวั่นไหว
มันเลอะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคิดอย่างไรครับ ผมคิดว่านะมหาเถรสมาคม ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนา ใครต่อใครในแวดวงศาสนา
อืม
ในแวดวงสังฆาธิการ แทนที่จะเอาเวลามารวมเท้ากันเขย่าเก้าอี้ผอ.สำนักพระพุทธจนกระทั่งเขาต้องเด้งคุณพงษ์พรพรามเสน่ห์
ไม่ต้องเขย่าแล้วเข้าไปแล้ว อืม
ผมเข้าใจว่าหันกลับมามองความเป็นไปในแวดวงพระทำนองนี้บ้างก็ดีนะครับ
ก็น่าคิดนะเหมาะสมไหมมีคำถามเหมือนกันนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่
เป้าหมายหาเงินสร้างโบสถ์ไม่ว่ากัน
อ่ะอันนี้ยอมรับได้
แต่ใจผมก็ไม่ค่อยยอมรับนะ
อืม
ประเทศไทยสร้างวัดเยอะเกินไป
อืม
ประเทศไทยสร้างโบสถ์ได้ทั้งปี
ค่ะ ที่นี่อาจจะขาดไงคาราคาซังอยู่
อ่ะไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
หาเงินสร้างโบสถ์ก็พอก้มแกล้มก็พอฟังกันได้แต่วิธีการหาเงินสร้างโบสถ์
เออแต่ แบบนี้สิ
นี่คือ จะอ้างว่าเป็นกุศโลบาย
อืมมันก็เป็นกุศโลบายของวัด
เป็นกลอุบาย
อืม
มันก็ต้องมีกรอบมีความพอดีใช่ไหมครับ
อืม
ผมคิดว่าใครในแวดวงพระที่รบทัพจับศึกล้มคุณพงพรพรามเสน่ห์
อืม
ล้มมือปราบเงินทอนวัดนั่นนะครับเอาพละกำลังเอาเวลาเอาสมองมาส่องกล้องมาสแกนมาเขย่าขวดมาชำระล้างมาคลีนนิ่งแวดวงพระเรื่องทำนองนี้สักครั้งดีไหมครับ
อืมทำให้คนที่เขาศรัทธาไม่เกิดข้อกังขาหรือค้างคาใจนะ
เลอะปั๊มผ้ายันลิเวอร์พูลขาย อ้างหาเงินสร้างโบสถ์
อืม
ก็สร้างจริง
อ่ะสร้างจริงแต่วิธีการมันเหมาะไหมมีคนถามมาเหมือนกันว่าเหมาะสมหรือไม่กับทำผ้ายันขายแบบนี้
ไอ้โบสถ์สร้างจริง นี่แหละ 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 นี่แหละไปกันใหญ่
แล้วที่สำคัญบอกชัดเจนเป็นแฟนศูนย์หน้าดาวดังลิเวอร์พูลเอียนรัตด้วย มันก็เกิดคำถามเยอะนะ
ไปกันอีกเรื่องหนึ่งยังอยู่กับเรื่องของการทำบุญทำทานนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เคยมีประสบการณ์ในการบริจาคเงินเข้ายูนิเซฟประเทศไทยไหมครับ ตัวผมมีประสบการณ์นะ
อืม
ประสบการณ์บวกหรือลบผมขอเก็บเป็นเรื่องเฉพาะตัว
อืม
แต่ ในระยะนี้ ในโซเชียลมีเดียกำลังร้อนฉ่าเลย เพจหนึ่งที่ชื่อว่า
สิริวรรณาจิวนิวค่ะ
ได้โพสต์ข้อความที่ทำให้สะท้านสะเทือนทั้งแวดวงของคนทำบุญนะฮะ
หลายคนก็แบบมีอารมณ์ร่วมประมาณอย่างนี้ด้วยนะคะมาแสดงความคิดเห็นข้อความนะคะ
ข้อความว่า
บอกว่าเตือนกันหน่อยจะได้ไม่เสียใจภายหลัง เจ้าหน้าที่ยูนิเซฟที่ตั้งโต๊ะชวนบริจาค มีสาวน้อยใจบุญบริจาคเงิน600 บาทโดนขอในกรอกข้อมูล
โดนขอให้กรอก
ให้กรอกข้อมูล เจอโดนมัดมือชกบริจาคยาว ตัดบัตรไปเลย 3 เดือนโดยไม่รู้ตัวไม่มีการอธิบาย พวกที่ชวนบริจาคไม่ใช่พนักงานของยูนิเซฟแต่เป็นพนักงานของบริษัทที่ชื่อว่าแอปโก้ซึ่งเป็นบริษัททำการตลาด เงินบริจาคนั้นเข้ายูนิเซฟจริง แต่โดนหักให้แอปโก้ผ่านบัตรเครดิต พนักงานขายได้ค่าคอม 500-800 บาทต่อใบ หาได้วันละคนก็รับเงินตกเดือนละ 24,000 บาท ทุกอย่างหักผ่านบัตรเครดิตไม่รับเงินสด พวกนี้ก็จะได้ไม่รับเด็ดขาดผูกขาดยาวให้จ่ายเป็นปี
3 ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่ 1 ก็เพิ่งรู้ว่ายูนิเซฟเวลาตั้งโต๊ะรับบริจาค เจ้าหน้าที่ประจำโต๊ะรับบริจาคไม่ใช่คนของยูนิเซฟแต่เป็นคนของบริษัทที่ชื่อว่าแอปโก้
แอปโก้ค่ะมารับหน้าที่ในการบริจาคเชิญชวนบริจาคตั้งโต๊ะต่างๆแทน
พูดกันแบบจิ๊กโก๋ก็คือยูนิเซฟ มอบหมายให้บริษัทเอกชนที่ชื่อแอปโก้ทำหน้าที่ล่าหัวแทนตัวเอง
อ่ะใช่
นี่ประเด็นที่ 1 เพิ่งรู้
ประเด็นแรกค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะ
ประเด็นที่2เมื่อต้องจ้างนักล่าหัวในการล่าคนบริจาคเงินเข้ายูนิเซฟมันก็ต้องมีการจ่ายค่าล่าหัวใช่ไหมครับ
ค่าคอมนั่นแหละคอมมิชชั่นไงให้กับคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ในการรับเงินบริจาค หาลูกค้า
500 ถึง 800 ต่อราย นี่ก็คือประเด็นที่2ที่เราได้ข้อมูลจากเพจที่ชื่อสิริวนา
ค่ะ
จิ๋วแล้วก็จิ๋วนิว
จิวนิวค่ะ
จิ๋วนิวนะครับประเด็นที่3ในการรับบริจาคนั้นไม่รับเป็นเงินสด
ไม่รับเงินสด
ไม่รับบริจาคเป็นครั้งเดียว
ค่ะ
จะรับบริจาคผ่านบัตรเครดิต
ใช่และหัก
และรับบริจาคแบบผูกระยะยาวๆถ้าเผลอกรอกในใบ
ผูกปิ่นโตหักทุกเดือน
แสดงความสมัครใจในการที่จะบริจาคและให้หักจากบัตรเครดิตได้จะถูกหักเป็นรายเดือน ตลอดไป
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยตั้งใจจะให้หักแค่งวดเดียว
อยากทำบุญครั้งเดียวไง
ปรากฏว่าเผลอตัวปากหนักไปนิดหนึ่งหันกลับมาดูสลิปอีกทีเอ้า
มาดูอีกที มันหักมาทุกเดือนหลายเดือนแล้วไม่ได้ดู
เอาละครับหลังจากที่เรื่องนี้กระจายกันออกไปในเพจของ ยูนิเซฟไทยแลนด์เขาก็ออกมาพยายามชี้แจงนะครับ
ใช่ค่ะ
จะชี้แจงอย่างไรผมมีความรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์เมื่อไม่เคลียร์ดังนั้นนะ
ค่ะ
เมื่อไม่เคลียร์ดังนั้นนะครับ แทนที่จะเก็บสาระฟังคำชี้แจงผ่านเพจ สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยนะครับฟังคำอธิบายจากสิ่งมีชีวิตดีกว่า
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบของยูนิเซฟดีกว่านะคะ จะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะคนอยากรู้มากที่สุดว่าบริจาคผ่านแอปโก้เนี่ยถูกตัดค่าคอมหรือค่าหัวคิวเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับทำไมต้องใช้บริการนักล่าหัว
ค่ะ
เราจะไปกันที่
ไปกันที่คุณทวนีชนเห็นชอบนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายระดมทุนนะคะ ขององค์การยูนิเซฟประเทศไทย สวัสดีค่ะ คุณทวนีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณดนัยคุณอมรรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมจะหยิบเอาสาระในเพจของคนที่ใช้ชื่อว่าสิริวรรณามาเป็นประเด็นคำถามนะครับเริ่มจากคำถามแรกก่อนนะครับในการออกไปตั้งโต๊ะรับบริจาคจากประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำโต๊ะรับบริจาคไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของยูนิเซฟแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอกชนถูกต้องนะฮะ
ค่ะดิฉันขอเรียนข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะคือว่าอยากจะอธิบายวิธีการทำงานของยูนิเซฟการระดมทุนของยูนิเซฟในประเทศไทยนิดนึงกันนะคะ
อ่ะ
ว่าจริงๆแล้วยูนิเซฟนะคะเจ้าหน้าที่ยูนิเซฟในประเทศไทยค่ะมีจริงๆมีจำนวนน้อยมากค่ะ
ครับ
ก็คือรวมถึงว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านระดมทุนแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านเรื่องช่วยเหลือเด็กนะคะ
ค่ะ
รวมๆแล้วมีประมาณแบบ40กว่าคนเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆด้วยข้อจำกัดของเรื่องคนจำนวนคนอย่างเงี้ยนะคะทำให้ในงานระดมทุนของเราอะค่ะหลายๆรูปแบบอะค่ะเราต้องการใช้
อืม
partner ค่ะหมายถึงว่าบริษัทต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือเรารับงานนี้ออกไปอะค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการให้คนนอกมารับงานระดมทุน
อืม
ค่ะ
ไปทำแทนถูกไหมฮะ
ซึ่งจริงๆแล้ว ค่ะซึ่งก็คือเป็นเหมือนกับยูนิเซฟทำนะคะเพียงแต่ด้วยข้อจำกัดที่เจ้าหน้าที่พวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับทีนี้ บริษัทที่ชื่อแอปโก้ก็คือบริษัทที่เรามอบหมายให้เป็นกลไกในการออกไประดมทุนจากประชาชนใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วค่ะนอกจากแอปโก้แล้วนะคะเรายังใช้บริษัทหลายๆรูปแบบอะค่ะที่เข้ามา
ใช้กี่บริษัทครับใช้ทั้งหมดกี่บริษัทครับ
นอกจากแอปโก้มีบริษัทอื่นอีกกี่บริษัทคะ
โอ้จริงๆก็มีอีกหลายบริษัทค่ะรวมถึงเราทำเองด้วยนะคะอย่างน้องๆที่ไปตั้งโต๊ะ คุยกับผู้บริจาคอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปเจอผู้บริจาคตามห้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็มีบริษัทแอปโก้แต่เราก็ใช้ น้องๆที่เรา ที่ทำงานให้ยูนิเซฟโดยตรงเองนะคะทำอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะค่ะอย่างเช่น
ครับ ครับครับเข้าใจ ครับเข้าใจฮะ
ค่ะบางครั้งเนี่ยค่ะเวลาเราต้องติดต่อกลับไปยังผู้บริจาคอะค่ะ ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับข้อมูลของผู้บริจาค ออกใบเสร็จรับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ค่ะก็ต้องการต้องมีเจ้าหน้าที่อะค่ะที่เป็นเหมือน
ครับ ครับ ครับ
call center ค่ะอย่างนี้ก็จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มารับผิดชอบงานพวกนี้ออกไปอะค่ะ
ครับ
รวมทั้งว่าสมมุติว่า คุณดนัยคุณอมรรัตน์อาจจะเคยเห็นจดหมายใช่ไหมคะที่ส่งไปถึงผู้บริจาคอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆเราก็จะมีเราก็ จะทำ จะมีคนที่ทำเรื่องดีไซน์ให้เรานะคะแล้วก็มีโรงพิมพ์ที่พิมพ์ให้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปหาผู้บริจาคอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเอกชน
ก็งานของยูนิเซฟก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เป็นเอกชนอีกรายที่มารับทำใช่ไหมคะ
ของจดหมายระดมทุนใช่ไหมคะจริงๆอย่างดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการออกแบบการอะไรเนี่ยเราทำเองอะค่ะแต่ว่าส่งไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์บริษัทที่เป็นโรงพิมพ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จากโรงพิมพ์ก็ส่งไปที่ไปรษณีย์ให้ดำเนินการแบบส่งจดหมายไปยังผู้บริจาคค่ะ
ครับ ครับครับคุณทวนีครับที่บอกว่าใช้หลายบริษัทนั้นนะครับแบ่งกันอย่างไรครับเช่นแบ่งตามพื้นที่
อืม
เช่นแบ่งตามกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายนี้ใช้บริษัทนี้กลุ่มเป้าหมายนั้นใช้บริษัทนั้นในการออกไป
อ๋อไม่
รับการ
ค่ะ
บริจาคหรือแบ่งกันตามสภาพงานครับงานส่วนนี้ให้บริษัทที่1งานส่วนนี้ให้บริษัทที่2หรืออย่างไรครับที่บอกว่าใช้หลายบริษัท
แบ่งงานยังไงคะ
อ๋อค่ะแล้วก็คือแบ่งเป็นตามโปรเจกต์ไปอะค่ะเป็นโครงการไปอย่างนี้ดีกว่านะคะหรือว่าลักษณะการระดมทุนไปอะค่ะอย่างเช่น
เป็นโครงการ เป็นโครงการ
งานค่ะงานที่บริจาคงานที่ไปตั้งโต๊ะบริจาคนะคะเจอ ประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นบริษัทหนึ่งนะคะงานที่รับโทรศัพท์ก็เป็นบริษัทหนึ่งหรือว่าบางทีเรามี
อ๋อครับ
อ๋อ
แคมเปญพิเศษค่ะเรามีแคมเปญพิเศษเช่นว่า
ครับ ครับ
เราอยากจะระดมทุนเพื่อช่วยเหลือ ผู้บริจาคในเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะในต่างประเทศนะคะ
ครับ
จะต้องมีคน ออกแบบ โปสเตอร์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จ้างเป็นดีไซเนอร์ออกแบบให้เราแล้วก็ ลงพิมพ์ให้เราคือแล้วแต่ลักษณะแคมเปญเลยค่ะว่า
อืม
ครับ
จะเป็นแคมเปญลักษณะไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับสรุปกันดังนี้นะครับก็คือในส่วนของการออกไปตั้งโต๊ะรับบริจาคตามสถานที่ต่างๆเช่นห้างท็อปดังนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะมอบหมายให้บริษัทที่ชื่อแอปโก้เป็นคนดำเนินการถูกต้องนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะและรวมถึงเจ้าหน้าที่ของยูนิเซฟเองด้วยนะคะ
ตั้งโต๊ะ อืม
ครับ
ที่เป็นน้องๆทีมของเราเองด้วยค่ะ
ครับ ครับครับบริษัทแอปโก้ก็ดีหรือบริษัทเอกชนอื่นๆก็ดีเราให้ค่านายหน้าในการหาผู้บริจาค รายละหัวละหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออย่างไรครับ
คิดยังไงคะ
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าในงานระดมทุนนะคะมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการระดมทุนแล้วก็เป็นค่าแอดมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่าบริหารจัดการคือค่าทำงานให้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้ค่ะ งานพวกนี้ยูนิเซฟเนี่ยค่ะที่เราทำมาเนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการทำงานพวกนี้ของเราต่ำมาก ซึ่งเราก็ถ้าจะเห็นจากรายงานการดำเนินงานของยูนิเซฟนะคะซึ่งเปิดเผยต่อสาธารณชนทั่วไปทุกๆปีนะคะค่าใช้จ่ายในการระดมทุนของเราอะค่ะที่ผ่านมาอยู่ในระดับประมาณ 14-16% อย่างปีล่าสุดนะคะปีที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 16% ค่ะซึ่งนับว่าต่ำมากจริงๆคือดิฉันอยากจะลองให้เทียบกับภาคธุรกิจทั่วไปนะคะด้วยค่าใช้จ่ายเท่านี้เนี่ยคิดว่าจะเห็นได้ชัดเลยว่าการดำเนินงานของเราค่ะค่าใช้จ่ายต่ำ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ สรุปครับสรุปคุณ ทวนีครับสรุปว่าเราจ่ายให้กับบริษัทแอปโก้เป็นเปอร์เซ็นต์ในอัตรา
ค่ะ
14-16% ของยอดบริจาคที่ระดมได้ถูกไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ 14-16% เนี่ยค่ะจริงๆเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้นะคะในการดำเนินงานทุกๆอย่างของเราเลยค่ะ
ค่ะงั้น
เป็นภาพรวมนะคะว่า เราใช้
ต้นทุนในการระดมทุน
คือทั้งหมดใช่ใช่
อ๋อต้นทุนในการ
ต้นทุนในการระดมทุน
ค่ะในส่วนของแอปโก้ที่เข้ามาช่วยรับโดนรับบริจาคต่างๆอย่างนี้เขาจะได้สัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ของ โดยปกตินะคะเราก็ จริงๆแล้วยูนิเซฟเนี่ยค่ะเวลาเรา แจ้งว่า ค่าใช้จ่ายในการระดมทุนของเราเป็นเท่าไหร่นะคะคือจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยรวมถึงค่าใช้จ่ายของแอปโก้ด้วยนะคะ
อ๋อฮะ
ซึ่งแล้วก็
อ๋อ
เอาเป็นว่าต้นทุนในการระดมทุนของยูนิเซฟประเทศไทยอยู่ที่
รวมค่าใช้จ่าย โทรศัพท์อะไร ค่ะ
16% ของ
ใช่ใช่
ยอดเงินบริจาคที่ได้รับใน
บริจาค
ใช่ใช่ค่ะ
16% ก็รวมส่วนที่ต้องแบ่งให้กับแอปโก้แล้ว
รวมแล้วค่ะรวมแล้วค่ะรวมถึงแบบอย่างสมมุติว่าค่าโทรศัพท์ค่าไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเราติดต่อกับผู้บริจาคนะคะหรือทำส่งรายงานไปให้ผู้บริจาคอะค่ะอันนี้ก็รวมแล้วด้วยค่ะ
เอาละครับ มีคำถามว่าทำไม ตั้งเงื่อนไขว่าไม่รับบริจาคเป็นเงินสดทำไมตั้งเงื่อนไขว่าให้บริจาคผ่านบัตร
อ๋อ
พันบัตรเครดิต
เครดิตหมายความว่ายูนิเซฟเนี่ยทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยทางยูนิเซฟก็จะไปหักเงินบริจาคจากบัญชีบัตรเครดิตของผู้บริจาคทำไมตั้งเงื่อนไขนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้ยดีเลยค่ะที่ถามนี้เพราะว่าดิฉันอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบมองไปในภาพเดียวกันนะคะคือจริงๆแล้วการทำงานของยูนิเซฟเนี่ยค่ะเป็นการทำงานยูนิเซฟอยู่ในประเทศไทยมา70เกือบ70ปีแล้วนะคะเกือบจะ
ครับ ครับ
ค่ะ
70ปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของยูนิเซฟทุกท่านจะทราบว่าเป็นการทำงานในระยะยาวอะค่ะ
ครับ
เราจริงๆแล้วคือเราพยายามที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ผู้ที่บริษัทที่เราเรียนเชิญมาร่วมเดินทางไปกับเราอะค่ะเราก็อยากจะให้มีภาพมองภาพเดียวกันว่าเรากำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในปีเดียววันหนึ่งหรือ2วันได้อะค่ะแต่มันจะต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เรียนเลยอยากจะเวลาเราเรียนเชิญผู้บริจาคค่ะก็อยากจะให้มองภาพเดียวของเราว่ามาร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงมาร่วมสนับสนุนโครงการของยูนิเซฟในระยะยาวกันแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
เดี๋ยว ครับคุณทวนีผมถามใหม่ดีกว่าเอาอย่างนี้คุณทวนีคำถามที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไม ไม่รับบริจาคเป็นเงินสดทำไมต้องบังคับให้บริจาคผ่านบัตรเครดิตคำถามที่สองในคราวเดียวกันก็คือทำไมเขาขอบริจาคครั้งเดียวไม่ได้ต้องมีเงื่อนไขให้บริจาคแบบต่อเนื่องหลายๆเดือนหลายๆงวด
ค่ะ ค่ะ
3 เดือน 6 เดือนอะไร
ทำไมล่ะฮะ 3 เดือน6 เดือน12
ค่ะ ค่ะ
เดือน
ได้ค่ะ
5 ปี3 ปี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขออนุญาตตอบคำถามที่2ก่อนนะคะเพราะว่าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่ากำลังจะอธิบายว่าจริงๆแล้วค่ะยูนิเซฟเนี่ยถ้าจะเห็นว่าการขอบริจาคของเราเนี่ยค่ะเราไม่ได้ขอระยะยาวอย่างเดียวนะคะถ้าเผื่อว่าลองเปิดเข้าไปที่แบบหมายถึงว่าในจดหมายที่เราส่งถึงผู้บริจาคค่ะเราเนี่ยมี
ครับ
เรียนเชิญผู้บริจาคว่าบริจาคครั้งเดียวก็ได้ต่อเนื่องก็ได้อะค่ะแล้วก็วิธีการระดมทุนอย่างอื่นของเรานะคะดิฉันไม่ทราบว่าเคยเห็นแคมเปญของเราที่ว่าขอเชิญร่วมบริจาคผ่านทาง
อืม
SMS หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นการบริจาคครั้งเดียวนะคะแล้วก็ 100 บาทอย่างเงี้ย SMS มาที่ UNICEF นะคะแล้วก็อย่างทางเว็บไซต์หรือทางช่องทางอื่นหรือแคมเปญอื่นๆนะคะจะเห็นว่าเราก็ไม่ได้ขอบริจาคแบบหมายว่าจำกัดว่าเอ้ยต้องบริจาคกับเราเนี่ยระยะยาวอย่างเดียวแล้วตัดบัตรเครดิตอย่างเดียวนะคะ
ครับ
อันนั้นไม่ใช่นะคะจะเห็นว่าเรามีรูปแบบการขอบริจาคหลายๆแบบขึ้นอยู่กับแคมเปญขึ้นอยู่กับลักษณะการระดมทุนค่ะทีนี้
อืม
กลับไปที่คำถามแรกค่ะที่บอกว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
ไม่รับเงินสด
ถึง ไม่รับเงินสดนะคะคือต้องเรียนอย่างนี้เลยค่ะว่าการรับเงินสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีช่องทางที่ จะให้เกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นเยอะนะคะสมมุติว่าถ้ารับเงินสดมาเงินสดหายหรือรั่วไหลไปทางไหนอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเลือกในการที่จะขอรับบริจาคผ่านทางบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือบัญชีธนาคารค่ะเพราะฉะนั้นเวลาด้วย
ครับ
เงื่อนไขการบริจาคแบบนี้ค่ะบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือบัญชีธนาคารเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ทันทีเลยว่าเงินนี้นะคะธนาคารเขาก็จะเรียกเก็บจากบัตรเครดิตส่งไปที่บัญชีของยูนิเซฟโดยตรงตรงนี้ค่ะจะเห็นเลยว่าช่องทางคือการไหลของเงินเนี่ยมันจะชัดเจนมากเลยว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้จากจุดของผู้บริจาคถึงยูนิเซฟอะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ ในบริจาคแบบนี้นะคะมาเราจะควบคุม control แอปโก้ได้ยังไงถ้าเกิดแอปโก้จะไปใช้วิธีการหลอกล่อผู้บริจาคให้บริจาคแบบระยะยาวโดยที่เขาเผลอๆไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะค่ะดิฉันอยากจะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนที่ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะคะเรามี หลายๆส่วน เรามีสิ่งที่เราทำหลายๆอย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกคือเรามีการอบรมนะคะที่เข้มข้นจากเรานะคะว่าให้เด็กๆทราบว่าเนี่ยยูนิเซฟคือใครยูนิเซฟทำอะไรงานของเราเพื่อช่วยเหลือเด็ก เด็กๆน้องๆที่เจ้าหน้าที่ที่ออกไประดมทุนเขามีหน้าที่ที่จะทำอะไรจุดมุ่งหมายของเราเพื่อช่วยเด็กยังไงนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยการอบรมเนี่ยก็ยังรวมไปถึงว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติงานในการขอระดมทุนอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเราให้ความสำคัญมากๆอะค่ะก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมรวมถึงมารยาทนะคะ ต่างๆที่เขาจะอะไรที่สามารถทำได้หรือทำไม่ได้กับผู้บริจาคหรือสาธารณชนทั่วไปเพื่อว่าสิ่งเหล่านี้รวมกัน3ข้อเนี่ยค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทางลบเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ข้อความที่สื่อสารไปยังผู้บริจาคเนี่ยถูกต้องครบถ้วนแล้วก็เป็นข้อความที่
ครับ
เป็นจริงนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันค่ะ ในส่วนที่2ก็คือว่า บางทีเนี่ยในสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเราทำยังไงนะคะโดยปกติเราจะรับ
ครับ
ข้อร้องเรียนหรือข้อแนะนำอะค่ะจากผู้บริจาคซึ่ง
ครับ ครับ
ในที่ผ่านมาก็มีนะคะไม่ได้ไม่มีนะคะมีทั้งคำชมแล้วก็มีทั้งข้อร้องเรียนหรือคำแนะนำค่ะพวกนี้ค่ะพอเราได้รับมาแล้วเราจะมีมาตรฐานการทำงานเลยค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
พอได้รับมาแล้วภายในกี่วัน
ครับ
เราส่งเรื่องไปเนี่ยนะคะได้ข้อมูล
ครับ
ในระดับไหนแล้วก็พอให้มีการสืบสวนตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีมาตรการค่ะมาตรการมันก็จะมีระดับความเข้มข้นที่ต่างกันไปในสำหรับเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับครับ
แต่อยากจะเพิ่มอีกนิดนึงค่ะว่าจริงๆนอกจากสิ่งที่พูดมาแล้วเนี่ยเรายังมีอีกอันนึงที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า mystery shopping ค่ะ mystery shopping คืออะไรคือเหมือนกับว่าเราส่งคนที่เขาไม่รู้อะค่ะว่าเป็นคนจากยูนิเซฟ หรือว่าน้องๆของยูนิเซฟเองก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นคนที่เราส่งไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ส่งไปเนี่ยค่ะเราก็จะทำเราก็จะสุ่มส่งไปแล้วก็จะมีเช็คเหมือนเป็น
อ๋อ
ครับ
list เป็นข้อค่ะที่ว่าเขาจะต้องมีทำอะไรทำอย่างนี้ทำปฏิบัติตามมาตรฐานที่เรา
ครับครับ ครับครับครับ
อืม
กำหนดไว้หรือเปล่า
ครับครับ
ค่ะอย่างนั้นซึ่งเราจะทำนะคะทุกๆเดือนค่ะ แล้วก็เราก็จะมี report หมายถึงว่าคนที่ออกไปค่ะก็จะทำรายงานมาว่า
ครับ ครับ
ได้คะแนนเท่าไหร่ผ่านหรือไม่ผ่านต้องปรับปรุงด้านไหนบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับคุณธวนีครับได้ตอบแล้วหรือยังครับทำไมต้องบังคับให้บริจาคต่อเนื่องบริจาคครั้งเดียวไม่ได้
อ๋อแต่อย่างตะกี้ที่เรียนนะคะว่าเราไม่ได้ไม่เรา ขึ้นอยู่กับช่องทางก่อนนะคะอย่างช่องทางที่น้องๆไปเรียนเชิญผู้บริจาคค่ะจริงๆแล้ว เวลาเราเรียนเชิญผู้บริจาคเนี่ยเราบอกว่ามาช่วยร่วมเดินทางกับเราในระยะยาวได้ไหมแต่ถ้าผู้บริจาคประสงค์บอกว่าไม่อะพอใจบริจาคครั้งเดียว เรารับได้นะคะแล้วจริงๆถ้าจะเห็นแบบฟอร์มการบริจาคนะคะอย่างที่ดิฉันเล่าตอนแรกว่ามีแบบฟอร์มการบริจาคชัดเจนว่าเป็นระยะยาวใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกแบบฟอร์มหนึ่งที่บอกว่าการบริจาคครั้งนี้เป็นการบริจาคครั้งเดียวเพราะนั้นขึ้นอยู่กับผู้บริจาคอะค่ะว่า จะตัดสินใจเลือกแบบว่าช่วยสนับสนุนยูนิเซฟในรูปแบบไหน
ค่ะคุณทวันค่ะ
ค่ะแต่
คือคุณ
คุณทวนีอย่างนี้ดีกว่ามันมีตัวอย่างคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยบอกว่าเคยถามเจ้าหน้าที่ว่าบริจาคแบบครั้งเดียวได้ไหมไม่ได้บอกต้องบริจาคต่อเนื่องหรือบางคนบอกบริจาค6เดือนแต่ถูกตัดบัญชีแบบมึนๆน่ะพอเลย6เดือนไปแล้วก็มีการมาแอบตัดบัญชีด้วยลักษณะแบบนี้เราสุ่มตรวจเราเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ไหมคะ
ค่ะเคยได้ยินค่ะจริงๆแล้วเนี่ย ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เองนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆดิฉันยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะบางครั้งเนี่ยค่ะก็จะเป็นว่า สมมุติว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะน้องๆอาจจะอธิบายไม่ดีพอเพราะนั้นเราก็จะกลับไปที่เคสว่ากลับไปที่คนที่คุยกับผู้บริจาคค่ะว่า
ครับ
ไม่ได้นะต้องคุยให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้แต่ในขณะเดียวกันก็มีเหมือนกันที่ว่าพอเราเอาแบบฟอร์มมาดูแล้วค่ะก็อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกับผู้บริจาคเกิดขึ้นแต่ว่า
ครับ ครับ
คืออย่าง6เดือนนะคะจริงๆแล้วก็จะมีการเขียนไว้ชัดเจนว่ามีการตัดเงินทุกๆ6เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันเคสเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะแต่ว่าเวลาเราได้คอมเมนต์ต่างๆมาหรือว่าเวลาเรา
ครับ ครับ
investigate หมายความว่าตรวจสอบเคสแล้วนะคะเราก็จะเอาทุกๆอย่างนะคะทาง
ครับ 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 ครับ
ข้อมูลทั้งหมดนะคะมามวลไปเพื่อปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น
ครับครับ
ในอนาคตนะคะ
ครับเอาละครับเหลือเวลาประมาณแค่2นาทีเท่านั้นเองคุณทวนีนะครับต้องไฮไลท์นิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เหลือ2คำถามคำถามแรกก็คือบริษัทแอปโก้ที่เรามอบหมายให้เป็นกลไกในการออกไปรับบริจาคแทนนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นบริษัทเป็นใครมาจากไหน
อืม
อ๋อค่ะก็จริงๆแล้ว ดิฉัน อย่างแอปโก้ค่ะก็เป็นบริษัทที่ มีความเชี่ยวชาญในการระดมทุนนะคะซึ่ง บริษัทนี้อยู่ในต่างประเทศนะคะแต่ว่าตัวเขาอะค่ะก็เขามาตั้งในประเทศไทยนานมากแล้วค่ะ ประมาณ10 ปีได้แล้วอะค่ะค่ะ
คำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการระดมทุนหมายถึงเป็น
ซึ่ง
expert ในการออกไปรับบริจาคนี่หรือครับ
ใช่ค่ะคืออย่างยูนิเซฟนะคะเวลาที่ใช่ค่ะยูนิเซฟเนี่ยค่ะเวลาที่จะทำงานกับใครอะค่ะมันก็จะต้องมีการตรวจสอบผ่านขั้นตอนการ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
bidding นะคะการทำงานนะคะ ตรวจสอบบริษัทอย่างชัดเจนนะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่าค่ะแน่นอนว่าเวลาเราจะทำงานกับใครอะค่ะเราก็ต้องทราบว่าการทำงานของเขา
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
มีประสิทธิภาพ
ครับ
มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับที่เวลา
ครับครับ ครับ
เราจะจ้างใครสักคนทำงานให้เรานะคะ
ครับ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 ย้ำนะครับว่าแอปโก้เป็นบริษัทจากต่างประเทศเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการระดมทุนในการรับบริจาคนะฮะ
ต้องดู ระดมทุน
ค่ะ
เอาละครับ
แต่ก็ตั้งขึ้นเข้าใจว่าไม่ใช่เข้าใจคือหมายถึงว่าเราได้ตรวจสอบแล้วนะคะว่าเขาตั้งขึ้นอย่างถูกต้องในประเทศไทยคือบริษัทที่ทำอะค่ะเป็นบริษัทที่ จดทะเบียนในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณทวณีนะคะชนเห็นชอบค่ะ
เอาละครับคุณทวนีครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายระดมทุนนะคะองค์การยูนิเซฟประเทศไทย
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความเข้ามาติติงนะพูดเร็วจนฟังแทบไม่ทันเลย
อืม
เราสองคนก็แทบจะจับประเด็นไม่ทันเช่นกันเพราะพูดเร็วมาก
อืม
และแต่ละคำถามก็ตอบยาวมาก
อืม
ตอบยาวจนกระทั่งคนถามงง
แต่เราก็พยายามที่จะไฮไลท์ให้ตอบให้ตรงกับประเด็นที่สุด
แต่สิ่งที่
สรุปได้
สรุปได้หนึ่งในการรับบริจาค ใช้เอาซอร์สใช้บริษัท
แอปโก้ไปตั้ง
ใช้มืออาชีพใช้มืออาชีพจากต่างประเทศทางด้านการรับบริจาคมาดำเนินการแทนจริงๆ
ต่างประเทศ ผ่าน bidding เข้ามาในแอปโก้เนี่ยแหละเป็นเชี่ยวชาญทางด้านนี้
สอง เมื่อใช้นักล่าหัวมืออาชีพจากข้างนอกมันก็ต้องจ่ายค่าล่าหัวเราจะเรียกมันค่าอะไรก็ค่าล่าหัวนี่แหละ
เอามัน ก็ต้องมีการบริหารจัดการนี่มีค่าใช้จ่าย
แสดงว่าทุกๆ100 บาทที่ระดมทุนเข้ามาได้มีต้นทุนในการระดมทุนทั้งสิ้น 16 บาท
14 ถึง 16 บาท
16 บาทนั่นแหละ 16 บาท
อ่ะ 16 บาท
นะครับอ้าวว่ากันไป
ค่ะ
อ่ะพอเถอะ
อ่ะขออนุญาต
ที่เหลือ
คิดที่เหลือก็สุดแต่ใจนะคะก็
สุดแต่ใจ สุดแต่ใจ
ไลน์กันเข้ามาเยอะแยะมีประสบการณ์ร่วมกันเยอะนะกับเรื่องบริจาคเงินให้กับยูนิเซฟเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปพักกันก่อนค่ะ